น เฮ้ย อะไรวะน่าเป็นใบพัดเป็นเครื่องยนต์ เฮลิคอปเตอร์ครับผม เฮ้ยพี่เจอเฮลิคอปเตอร์ครับผมบนตึกนั้นมีว่า แต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเสาเหล็กนะครับผมเราต้องเดินข้ามไป แล้วคือแบบอันตรายเกินนะครับน้องๆดูดิไม่มีอะไรกั้นเลยอ่ะเฮ้ย น้องๆครับตอนนี้พี่ก็มาถึงจุดที่พี่ต้องทำการเดินไต่ไปยังตึกนูนแล้วนะครับผม เหมือนจะเป็นเหล็ก3เส้นนะครับผมรู้สึกว่าเส้นทางขวาจะใหญ่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะไปทางซ้ายนะครับผมเพราะว่ามันเล็กสุดนะ พอดีว่าแบบว่าอยากเสียวอะครับว้า วยาฮู คือเมื่อกี้มันเป็นภาพความฝันของพี่นะครับผมถ้าแบบว่าพี่ตกไปมันจะเป็นยังไง
Okay.
มาทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินกันเลยเดี๋ยวพี่จะเดินเส้นกลางแล้วกันนะครับอ๋อน้องๆรู้ดิ พี่ว่าการเดินไปเนี่ยก็คือห้ามมองข้างล่างครับผม อู้ดูดิเอ้ย หวาดเสียวอะครับอ๋อแต่ตัวพี่มันเดินชิวเกินนะครับคือแบบพี่ไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้วอะ ยาฮูเฮลิคอปเตอร์ครับผมโอ้โหไม่เอี่ยมมีกระสุนด้วยหรอ เป็นเฮลิคอปเตอร์รบหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ทำการบินไปตึกนู้นนะผมตึกที่สูงที่สุดในเมืองนะ มา โอ้โหดูดิโคตรเท่เอ้ยหูนี่ไงปืนโอ้โหมีปืนด้วยนี่มีปืนไว้ป้องกันตัวนะผมไปลุยกันเลย อ่าฮ่าเฮ้ยตึกข้างบนเอ้า ตึกข้างบนเหมือนจะมีคนครับผมกำลังโบกไม้โบกมืออยู่เลย โอเคเดี๋ยวพี่ไปช่วยน้องชาย โอ้โหแล้วก็เหมือนจะมีคนเจ็บด้วยครับผม เฮ้ยมีคนตายด้วยหรอ เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะ ทุกคนครับเจอผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่ครับผม โอ้อดัม เฮ้ยอดัม โอเคครับผม ดูเหมือนว่าโจ๊กเกอร์ม่วงจะเป็นผู้รอดชีวิตนะครับผมในกลุ่มนี้นะเป็นไงบ้างเพื่อน โอเคครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะถ้าน้องอยากดูตอนหน้าอีกก็คอมเมนต์บอกพี่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าน้องชอบเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูอีกนะว่าเราจะเอาชีวิตรอดกันต่อไปยังไง
Okay.
โอเคถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย